ครับ
ค่ะอาจารย์
อาจารย์ครับพูดถึงงานวันนี้นิดนึงครับเรื่อง Open House ในส่วนของหลักสูตรมีหลักสูตรอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างครับ
สำหรับงานวันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ Open House ของหลักสูตรโครงการภาคพิเศษ ระดับปริญญาเอกสาขานวัตกรรมและการจัดการอุตสาหกรรมเกษตรค่ะก็เป็นหลักสูตรแรกนะคะที่เป็นภาคพิเศษของคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะระดับปริญญาเอกนะคะเพราะหลักสูตรอื่นๆเนี่ยจะเป็นภาคปกติที่ต้องเรียนในวันเวลาราชการหมดเลยนะคะแต่ของเราเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่เรียนในนอกวันเวลาราชการนะคะก็คือวันอาทิตย์เต็มวัน เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นนะคะเราก็เป็นรูปแบบไฮบริดที่เรียนทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite นะคะผู้เรียนสามารถที่จะเลือกเรียนได้ตามความสะดวกตามไลฟ์สไตล์ของเขาค่ะ
ครับพูดถึงจุดเด่นของหลักสูตรนี้แล้วก็ข้อแตกต่างจากที่ว่าหลักสูตรของข้างนอกเป็นยังไง
ค่ะจุดเด่นหลักสูตรของเรานะคะก็คืออันแรกก็คือเราต้องการที่จะให้เป็นหลักสูตรแบบ experiential learning นะคะเรียนจากเคสจริงนะคะ data จริงนะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะคะเพราะว่า pain point ในหลักสูตรปริญญาเอกหลายๆหลักสูตรณปัจจุบันเนี่ยก็คือผู้เรียนเนี่ยชำนาญแต่ทฤษฎีแต่ไม่สามารถเอาไปปฏิบัติจริงได้นะคะทางเราก็เลยต้องการที่จะ เรียนโดยใช้โจทย์วิจัยนะคะจากองค์กรจริงบริษัทจริงสถานการณ์จริงข้อมูลจริงนะคะโดยที่ ผู้เรียนเนี่ยก็จะสามารถออกแบบหลักสูตรของตัวเองได้นะคะเป็น personalized design นะคะเฉพาะบุคคลตามความสนใจของตัวเองโดยเรามีอาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญครอบคลุมนะคะตลอดทั้งโซ่คุณค่านวัตกรรมเกษตรและอาหารนะคะเป็นโค้ชเป็น facilitator นะคะคอยไกด์คอยนำทางเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถผสมผสาน องค์ความรู้เชิงทฤษฎีกับเคสจริงนะคะเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์จริงได้ค่ะ
ค่าเล่าเรียนประมาณเท่าไหร่แล้วก็มีการจ่ายยังไงบ้างอะ
ค่ะค่าเล่าเรียนนะคะก็คือประมาณ หกแสน บาทค่ะคือจริงๆต่ำกว่า หกแสน นิดนึงนะคะก็โดยเฉลี่ยก็คือจ่ายเทอมละ หนึ่งแสน บาทนะคะก็ ค่ะรวมทั้งหมดหกเทอมนะคะสามปีนะคะก็จะสำเร็จการศึกษาค่ะ
กลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมายนะคะก็คือจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการนักวิจัยบริษัทเอกชนนะคะนักวิชาการต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่สนใจในการพัฒนานวัตกรรมเกษตรและอาหารนะคะเพื่อความกินดีอยู่ดีของพลเมืองนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนานวัตกรรมในส่วนของผลิตภัณฑ์กระบวนการการผลิตการบริการนะคะรวมถึงการพัฒนา business model ใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมด้านใดที่อยู่ในโซ่คุณค่าของเกษตรและอาหารสามารถที่จะมาเรียนกับเราได้ค่ะ
รุ่นแรกเนี้ยค่ะอาจารย์ตั้งเป้าไว้กี่คนหรือว่ามีความคาดหวังยังไงบ้างอะคะ
ค่ะรุ่นแรกเนี่ยเราตั้งเป้าอย่างน้อยสิบคนค่ะก็ ก็มีความคาดหวังว่าเราจะได้ ผู้เรียนที่มี แนวคิดมี concept มี mindset ที่ตรงกับหลักสูตรของเราในการพัฒนานวัตกรรมเกษตรและอุตสาหกรรมใหม่ๆโดยใช้ พวกปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนและการวิจัยค่ะ
สิบสิบท่านนี่คือทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์ใช่ไหม
ค่ะคือจริงๆเป็นหลักสูตรที่เป็นไฮบริดอยู่แล้วเราไม่ได้แยกค่ะก็รวมทั้งหมดค่ะ ค่ะ
ผมขอขยายความนิดนึงครับ คือการที่เราทำเป็นไฮบริดเนี่ย มันเป็นการศึกษาที่เปิดโอกาสให้คนที่อยู่ทางไกล สามารถที่จะไม่เป็นอุปสรรคในการเรียนได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มาเลยนะ แต่มันเป็นการออกแบบที่เอื้อประโยชน์พวกนี้ ผมผมก็อยากจะเชิญชวนคนที่เป็นองค์กรที่
ค่ะ
อยู่ในเครือข่ายพวกนี้นะครับ ที่ต้องการหา New S Curve ใหม่ ในการทำนวัตกรรมต่อยอดธุรกิจใหม่ๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ นอกจากอาจารย์ได้พูดไปแล้ว องค์กรเหล่านี้ก็จะเป็นเป็น target ที่ควรที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้เพราะมันเป็นการ ทำในเรื่องของวิจัยต่อยอดนวัตกรรมนะครับ ก็จะทำให้เกิด New S Curve ใหม่ของธุรกิจต่างๆที่มีมูลค่าสูงได้ครับ
แล้วกรณีอยากย้ายหน่วยกิตมาเรียนที่นี่ทำไงครับ
ได้ค่ะก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกับทางหลักสูตรของเราเพื่อได้รับคำแนะนำนะคะโดย ในส่วนของวิชาเรียนเนี่ยเรามีเรียนอย่างน้อย สิบสอง หน่วยกิตในส่วนนี้ก็ถ้าดูแล้ว มีความสอดคล้องแล้วเป็นไปตามเกณฑ์ของบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สามารถที่จะโอนย้ายได้ค่ะ
ระยะเวลาในการเปิดรับสมัคร
ค่ะระยะเวลาในการเปิดรับสมัครนี่ถึงประมาณเดือนเมษายนค่ะ ค่ะก็สามารถที่จะสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนเมษายนเลยค่ะ
สมัครได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
เอ่อเป็นออนไลน์ค่ะเอ่อทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ออกแบบระบบออนไลน์เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยไม่ว่าเอ่อสะดวกเมื่อไหร่เวลาไหนอยู่ที่ไหนสามารถที่จะสมัครได้เลยค่ะ
คณบดีครับถ้าเรียนไปมันจะภาพรวมอนาคตยัง ทิศทางต่อยอดเติบโตทางธุรกิจคุ้มค่า
คุ้มครับ ก็คือสอดคล้องกับนโยบายของประเทศนะครับนะครับก็ส่งเสริมทางด้านเกษตรและอาหารเนี่ยอย่างน้อยทิศทางอันนี้นะครับ ก็จะเป็นไปไปไม่ไม่ไม่ต่ำกว่า สิบ ปีผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็จะเป็น New S Curve อย่างที่ท่านอาจารย์หัวหน้าภาคได้กล่าวไว้ครับ
เดี๋ยวนี้ขอเสริมคณบดีนิดนึงก็อาจจะเป็นเรื่องของ การทำ health promotion เป็น preventive healthcare รักษาอย่างระวังป้องกันและอาหาร วันนี้มันไม่ใช่แค่ การกินอิ่มอร่อยมันเป็นอาหารสำหรับการ อยู่ยังไงให้มี life span ที่ที่มีคุณภาพอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นโฟกัสหลักของนวัตกรรมอันหนึ่งด้วย แล้วเราก็มีตัวอย่างของผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่ในงานเกษตรแฟร์ลองไปชมดูได้นะครับ ครับ
การจบการศึกษาที่มีผลบังคับในส่วนของการจบยังไงบ้างครับเออต้องมีผลงานตีพิมพ์หรือมีสิทธิบัตรหรือมี ผลิตภัณฑ์ product อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คือมีผลงานตีพิมพ์หนึ่งเรื่องค่ะในวารสารระดับนานาชาตินะคะซึ่งก็ไม่ต้องกังวลไม่ยากค่ะเพราะว่าเรามีนักวิจัยนะคะมีอาจารย์ที่คอย guideline นะคะคอยช่วยเหลืออยู่นะคะหรือว่าถ้าท่านใดเนี่ยสนใจที่จะจบด้วยสิทธิบัตรก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันค่ะ ค่ะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้เปิด โอกาสให้ เราสามารถที่จะใช้ผลงานวิจัยของเราเนี่ยในการสำเร็จการศึกษาได้เช่นกันค่ะ
พูดถึง partner ที่ในส่วนของที่มาร่วมในส่วนของหลักสูตรนิดนึง
ค่ะก็ partner ของเรานะคะก็จะมี ทั้งอุตสาหกรรมอาหารอย่างเช่นอสคองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ทางด้านฝั่งสุขภาพนะคะอย่างเช่น ทางโรง โรงพยาบาลราชวิถีสองนะคะแล้วก็ สถาบันวิจัย และประเมินเทคโนโลยีทางการแพทย์กรมการแพทย์นะคะแล้วก็มีทางด้านฝั่งของพลังงานนะคะ พี ที จี Energy นะคะแล้วก็ทางด้านอสังหาริมทรัพย์ซึ่งตอนนี้เขากำลังสนใจการพัฒนาอุตสาหกรรมกีฬาอย่างยั่งยืนนะคะเพื่อส่งเสริมสุขภาพของคนนะคะก็คือบริษัทโพลารักษ์ Property จำกัดค่ะ
นอกจาก เป็นบัณฑิตแล้วเนี่ยมีเป้าหมายว่าจะให้เกิดสตาร์ทอัพไหมฮะหรือถ้ามีมีสนับสนุนสัก กี่ราย
อ๋อคือในส่วนนี้เราเราไม่ได้เน้นไปทางด้านสตาร์ทอัพเพียงอย่างเดียวนะคะก็คือตามที่ได้บอกไปแล้ว innovation ของเราเนี่ยเรามองทั้งในแง่ของผลิตภัณฑ์ กระบวนการ process นะคะ production การผลิต service การบริการนะคะแล้วก็พวก business model นะคะเราต้องการที่จะเป็น innovation solution provider นะคะซึ่ง ในส่วนนี้ถ้ามีผู้ใดสนใจที่จะเป็น สตาร์ทอัพนะคะก็สามารถที่จะใช้กลไกอย่าง Food Innopolis ที่เป็นของคณะอุตสาหกรรมเกษตรที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรดูแลได้นะคะเราสามารถที่จะเป็นส่งเสริมสตาร์ทอัพให้เกิดขึ้นจริงได้ค่ะแต่ว่าถ้าถามว่ามีการตั้งเป้ากี่รายอันนี้เรายังไม่ได้กำหนดค่ะแต่ยินดีต้อนรับทุกไอเดียค่ะ
ในในประเด็นนี้เราอยากจะให้มีความร่วมมือกันในลักษณะของการทำ co-creation กัน ก็อาจจะไม่ใช่สตาร์ทอัพซะทีเดียวที่มันก็ยากนะ แต่ว่าเราอาจจะทำในลักษณะของการเป็น
ค่ะ
partnership หรือเป็น บริษัทที่เข้ามาเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเราได้ licensing ทำอะไรต่างๆ ก็เป็นโอกาสที่เปิดกว้าง จริงสตาร์ทอัพเราก็ไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่า
ใช่
อาจจะไม่ใช่โฟกัสหลัก อยากจะทำที่มันกว้างกว่านั้นและมีความยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นโอกาสที่ทางคณบดีระดับคณะก็มีนโยบายที่กับภาคด้วยเหมือนกันที่จะทำแบบนั้นนะครับ อาจารย์มีอะไรเสริมไหม
ก็เป็นนโยบายของทางคณะนะครับที่จะส่งเสริมการร่วมมือทุกประเภทอยู่แล้วนะครับไปเป็นอย่างที่อาจารย์อนุบอกไม่ว่าจะเป็น licensing ก็ตาม สตาร์ทอัพเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะซึ่งเราก็ให้เด็กปริญญาตรี นะครับปริญญาโทที่สนใจนะครับซึ่งการทำสตาร์ทอัพก็ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนะฮะเพียงแต่ว่าเราเป็นทางเลือกไว้ให้เฉยนะครับแต่ว่าการนำเอางานวิจัยจากทางคณะไปใช้ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยครับเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้มากกว่าสำหรับนิสิตปริญญาโทและเอกนะฮะแล้วก็ในแง่ของคณาจารย์ด้วยกันเอางานวิจัยมาทำเชิงการค้าให้ได้มากที่สุดมีการร่วมมือกันครับ
คือปอเอกเนี่ยเราจะเน้นความยั่งยืน
ค่ะ
ของการพัฒนาธุรกิจและนวัตกรรมกับ policy ของประเทศที่ที่ที่ยกระดับไปด้วยกันมากกว่าครับประมาณนั้น ใช่ไหม
ขอเรียนถามนะคะว่าในการเปิดหลักสูตรนี้มีการให้ทุนแล้วก็หลักเกณฑ์การให้ทุนยังไงบ้างคะ
อ๋อตอนนี้หลักเกณฑ์ในการให้ทุนเนี่ยเราเรายังอยู่ในระหว่างพิจารณาอยู่นะคะแต่เรามีทุนสนับสนุนบางส่วนให้กับผู้เรียนนะคะอาจจะเป็นการสนับสนุนเป็นเทอมนะคะสำหรับผู้เรียนที่อาจจะมีงานวิจัยที่ดีที่น่าสนใจที่ควรจะสนับสนุนนะคะก็กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาค่ะแต่มีค่ะ
ตอนนี้ผมให้แนวทางนิดนึงกับคณบดีที่ได้ปรึกษากันนะครับก็คือแนวทางของทุนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ การให้ priority ของ เรื่องที่จะทำกับนวัตกรรมต่อยอดโดยเฉพาะ policy ที่ไปกับประเทศเนี่ยในทิศทางของประเทศของเราเนี่ย ถ้ามันเป็นเข้ามาในลักษณะแบบนี้มันเป็น priority ที่คณะแล้วก็ภาคเนี่ยเราจะให้ priority เป็นหลักก่อน โดยเฉพาะ partner ที่มีลักษณะของธุรกิจที่เอื้อกับการพัฒนาประเทศไปในทิศทางนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น priority หลักที่เรา ยินดีที่จะให้การสนับสนุนล่วงหน้าก่อนนะเชิญครับ
ก็เสริมครับคือคือแหล่งทุนจริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก partner เองก็ตามหรือแม้กระทั่งเราส่งเสริมให้นิสิตกับคณาจารย์เนี่ยนะครับขอทุนจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นแหล่งทุนทางด้านบพขบพคบพททั้งหลายวชสกสวเป็นต้นนะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเนี่ยนิสิตสามารถเข้ามาปรึกษาหารือกับท่านอาจารย์ได้ในระหว่างการศึกษาว่าจะขอทุนประเภทไหนได้ครับ
รองรับชาวต่างประเทศที่พวกอย่างถ้าเกิดมีชาวต่างประเทศมาสมัครมาอะไรอย่างนี้รองรับได้เนี่ยแน่นอน
ค่ะ รองรับได้ค่ะเพราะว่าอย่างปริญญาโทของเราเนี่ยเราก็มีนิสิตต่างประเทศนะคะ จากหลายประเทศเนี่ยจบการศึกษาจากเราไปแล้วนะคะณปัจจุบันเนี่ยคณะอุตสาหกรรมเกษตรเองก็มีนิสิตนานาชาติจำนวนมากนะคะเราก็มีการเรียนการสอนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเมื่อจำเป็นนะคะคือมีนิสิตต่างชาติเนี่ยเข้ามาร่วมเรียนก็จะมีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษให้เขาค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนนะคะถึงหลักสูตรนี้แล้วก็ที่ไหนยังไงสามารถติดต่อติดตามได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับหลักสูตรนี้นะคะก็คือโครงการภาคพิเศษสาขาวิชานวัตกรรมและการจัดการอุตสาหกรรมเกษตรนะคะสามารถที่จะสมัครออนไลน์นะคะผ่านช่องทางของบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะโดยที่เราได้รวบรวมข้อมูลของบัณฑิตวิทยาลัยไว้ที่ คิว อาร์ Code แล้วนะคะสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะทำการสมัครได้นะคะหรือถ้าติดปัญหาอะไรนะคะหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะคะสามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่ภาควิชาได้นะคะทั้งทางด้านโทรศัพท์อีเมลหรือว่าทาง chat box ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวขอ